สวัสดีครับพี่น้องชาววัว หญ้าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้าใครที่คิดจะเลี้ยงวัวนะครับ ก็ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเตรียมแปลงหญ้าที่ดีเอาไว้ให้พร้อมนะครับ แต่ในการปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงวัวควายนั้นนะครับ ก็จะต้องใช้ทุนใช้เวลาและก็ใช้แรงงานนะครับ ในการที่จะต้องปลูกดูแลรักษาแล้วก็รวมถึงการที่จะต้องตัดหญ้าไปให้วัวควายกินด้วยนะครับ ยิ่งเราปลูกเยอะ ทุนก็ต้องใช้สูงขึ้น เวลาและแรงงานที่จะต้องใช้ก็ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นผมจึงต้องเสาะหาหญ้าที่มีคุณค่าทางอาหารสูงๆ มีโปรตีนสูงๆนะครับ เพื่อที่จะว่าเมื่อผมเอามาใช้ผสมเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ แล้วเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องใช้หญ้าเยอะนะครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ไม่ต้องใช้แรงงาน แล้วก็เวลาในการดูแลรักษามากนะครับ ใช้เพียงปริมาณที่ไม่มากก็สามารถที่จะ เอามาผสมอาหาร ที เอ็ม อาร์ ให้วัวควายกิน แล้วก็วัวควายก็จะได้รับสารอาหารโดยเฉพาะยิ่งโปรตีนเนี่ยได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการแต่ละช่วงวัยนะครับ หญ้าฮาราฟัสบราซิลเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูงนะครับ ไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็ยังมีความหวานด้วยนะครับ ซึ่งความหวานก็คือพลังงานนั่นเองนะครับ ผมได้ทดลองซื้อท่อนพันธุ์มาเพื่อเพาะปลูกขยายพันธุ์ฮาราฟัสบราซิลนี่นะครับ ลงในพื้นที่ประมาณครึ่งงานนะครับ ผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ มีการแตกกอที่ดี มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยเข้มมากนะครับ แปลงทดลองของผมเนี่ยผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แค่รดน้ำประมาณ สอง สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะครับ ในการตัดหญ้าฮาราฟัสบราซิลไปใช้ประโยชน์นะครับ อาจจะต้องตัดโดยให้เหลือข้อต่อให้เหลือตอเอาไว้นะครับ อย่างน้อย สองสาม ข้อแบบนี้นะครับ การที่เราทิ้งตอให้เหลืออาข้อตาเนี่ยประมาณ สองสาม ข้อตาเนี่ยมันก็จะทำให้หน่อใหม่นี่นะครับ แตกออกมาตามข้อตาเหล่านั้นนะครับ วิธีการใช้งานของผมนะครับ ก็คือเอามาสับให้เป็นชิ้นงานประมาณสักครึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับเปลือกมันล้างหมักยีสต์ผสมกับกระถินสับนะครับ แล้วก็จะมีใส่อาหารข้นสำเร็จรูปไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ อาหาร ที เอ็ม อาร์ ของผมก็จะผสมด้วยมือนะครับ จะไม่ได้ใช้เครื่อง ในแต่ละวันเนี่ยผมจะใช้อาหาร ที เอ็ม อาร์ ประมาณ สี่ร้อย กิโลนะครับ แบ่งเป็น สอง มื้อ มื้อเช้า สองร้อย กิโล แล้วก็มื้อเย็น สองร้อย กิโลนะครับ นี่คือใช้สำหรับเลี้ยงวัวเนี่ย สี่สิบ ตัวนะครับ น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตัวนะครับตอนนี้เข้าสู่ฤดูเพาะปลูกแล้วนะครับ ผมก็จะขังคอกยืนโรงไม่ได้ปล่อยวัวลงทุ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะให้อาหาร ที เอ็ม อาร์ สองมื้อ มื้อเช้าและก็มื้อเย็นอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ในระหว่างมื้อเนี่ยผมก็จะให้กินฟาง กินแบบบุฟเฟ่กินแบบเต็มที่นะครับ ฟางเนี่ยผมก็จะมีใส่รางไว้ตลอดนะครับ เมื่อไหร่ที่ฟางมันพร่องเนี่ยผมก็จะเอามาเติมตลอดนะครับ วิธีการเลี้ยงวัวแบบผมนะครับ จะให้ความสะดวกสบายนะครับผมทำงานประมาณสักแปดโมงถึงเก้าโมงก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งมื้อแล้วมื้อเย็นก็ประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นก็เสร็จแล้วนะครับค่าอาหารคือรวมทั้งหมดเลยนะครับทั้งเปลือกมันล้าหมักยีสต์ทั้งอาหารข้น แล้วก็ตัวหญ้าที่ผมใช้เนี่ยผมก็ตีเป็นอาหารไปด้วยนะครับตีราคาไปด้วยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับ ผมคำนวณแล้วเนี่ยโดยประมาณค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงวัวของผมค่าอาหารอยู่ที่วันละหกร้อยบาทนะครับ แต่หกร้อยบาทนี่คือวัวสี่สิบตัวนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละสิบห้าบาทต่อวันปัจจุบันนี้ผมใช้หญ้าเนเปียอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้หญ้าฮาราฟัสบราซิลเพราะว่าหญ้าฮาราฟัสบราซิลของผมนั้นยังมีปริมาณไม่เพียงพอนะครับ แปลงหญ้าที่ผมทำอยู่นี้ก็เป็นแปลงท่อนพันธุ์นะครับเพื่อที่จะเอาไปขยายปลูกต่อในอนาคตนะครับผมมีแผนว่าจะสร้างฝูงวัวลูกผสมชาโรเล่ให้มีแม่พันธุ์เนี่ยฝูงวัวแม่พันธุ์นะครับประมาณห้าสิบตัวนะครับ แล้วก็จากแม่พันธุ์ห้าสิบตัวเนี่ยก็จะมีลูกวัวเนี่ยอย่างน้อยปีละสี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงต่อเนื่องไปกว่าจะได้ขายนี่นะครับก็อาจจะต้องเลี้ยงถึงสองปีนั่นหมายความว่าผมจะมีวัวในคอกอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนะครับ วัวปริมาณมากขนาดนี้นะครับถ้าจะเลี้ยงด้วยอาหารตามปกติที่มีความเข้มข้นของสารอาหารของโปรตีนธรรมดานะครับก็คงจะต้องใช้ปริมาณเยอะนะครับเมื่อใช้ปริมาณเยอะนั่นนั่นหมายความว่าจะต้องใช้แรงงานผมจึงคิดหาวิธีที่จะสร้างอาหาร ที เอ็ม อาร์ ที่มีสารอาหารมีโปรตีนสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ลดจำนวนลงนะครับหรือว่าไม่ต้องเพิ่มจำนวนแต่ว่าสามารถเลี้ยงวัวได้มากขึ้นในปริมาณอาหารที่เท่าเดิมนะครับ หญ้าฮาราฟัสบราซิลจึงน่าจะตอบโจทย์ผมได้มากกว่าหญ้าเนเปียนะครับปัจจุบันนี้หญ้าเนเปียนะครับมีโปรตีนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่หญ้าฮาราฟัสบราซิลเนี่ยจะมีโปรตีนประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าผมใช้ หญ้าฮาราฟัสบราซิลในปริมาณที่เท่าๆกันกับหญ้าเนเปียตอนนี้นะครับผมก็จะได้โปรตีนที่มากขึ้นนะครับอาหาร ที่ผมเตรียมเนี่ยก็จะได้มีความเข้มข้นของโปรตีนมากขึ้นนะครับผมวางแผนว่าหน้าฝนนี้เลยนะครับจะขยายแปลงหญ้าฮาราฟัสบราซิลให้ได้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ แต่ว่าขณะนี้ผมก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะไปปลูกหญ้านะครับเพราะว่าก็เข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องหว่านข้าวนะครับ ปลายเดือนนี้ก็ต้องหว่านข้าวแล้วก็จะไม่มีเวลามาทำแปลงหญ้าตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ผมมี ท่อนพันธุ์หญ้าเหลือพอที่จะแบ่งให้เพื่อนๆคนที่สนใจที่จะเอาหญ้าฮาราฟัสบราซิลนี่นะครับ ไปทดลองปลูกแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ผมแบ่งให้เพื่อนๆชาววัวที่ติดตามช่องของผมนะครับในราคาพิเศษถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ สี่ เก้า สาม นะครับ ผมจะเข้าสวนไปตัดได้วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งให้ได้เนี่ยทุกวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ ยกเว้นช่วงเวลาที่ผมขึ้นไปดูงานที่สุรินทร์ดูฟาร์มที่สุรินทร์นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมจะไม่สามารถไปตัดหญ้าได้นะครับ เพราะว่าสวนหญ้าผมเนี่ยอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงนั้นก็อาจจะต้องรอนิดนึง แต่ช่วงนี้นะผมก็ยังอยู่ที่ที่กรุงเทพอยู่นะครับ ก็สามารถตัดได้นะครับ เที่ยวต่อไปก็คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมก็จะเข้าสวนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งมาได้นะครับ ก็มีพอแบ่งกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ